ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปรับไมค์นะครับ ใช้เอฟเฟกต์ของ มิกซ์ Alto นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ZMX 122 นะครับ รุ่นนี้จะมีเอฟเฟกต์ในตัว เราก็มาลองกันเลยนะครับ การปรับไมค์นะครับ อันนี้จะมีเสียง แหลม เสียงกลาง เสียงเบสนะครับ ก็ปรับขนาดนี้นะครับ เพิ่มกลางนิดนึง เสียงแหลมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะมี ตัวเป็นออกตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นการ ส่ง ช่องนี้ ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ ตัวนี้จะเป็นตัวเอฟเฟกต์ ช่องหลักนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมหลัก ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ย่อยตัวโปรแกรมย่อย ตัวนี้จะเป็นรายชื่อของเอฟเฟกต์นะครับที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ เช็ค1 2ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะฮะ แนะนำนะครับให้ใช้เบอร์ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นเบอร์ 5 นะครับ ช่องหลักเบอร์ 5 แล้วก็ ตัวช่องย่อยนะครับ ก็จะเป็น ตั้งตรงไปเลยนะครับ เช็ค ตัวนี้ปรับประมาณนี้นะเช็ค1 2 1 2 ตัวนี้จะเป็น mute นะครับ เช็คนะตัวนี้จะ กดตัวนี้จะตัดเอฟเฟกต์ เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ตัวนี้จะเป็น ใช้เยอะนะครับใช้น้อยใช้มากอะไรอย่างเงี้ย เช็ค อันนี้จะยาวนะ เช็ค1 2มันจะสั้น เช็คเอาก็ใช้ประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เช็ค1 2 3 4นะครับประมาณนี้นะถ้า เวลามีการพูดก็ ปรับ เช็ค นิดนึงนะครับประมาณนี้ เช็ค1 2 3 4ประมาณนี้นะครับเวลามีการร้องเพลงก็ปรับประมาณบ่าย 2เช็ค1 2เราจะปรับตรงนี้นะครับ แต่ละช่อง1 2 3ใช้มากใช้น้อยเช็ค เช็ค1 2 3 4ถ้าอยากให้ซิบซิบนะก็ปรับเสียงแหลมนะครับ เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เบส เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ อันนี้ก็ปิด เช็คคือไม่ใช้เลย เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นการเร่งเกณฑ์เร่งเกณฑ์ เกณฑ์ไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ การปรับเสียงไมค์ ยังไงก็อย่าให้ ไฟตรงนี้แดงนะครับ เพราะมันจะเกิดการหอนนะครับเช็คเช็ค เช็คเราเช็ค test test เวลาเราเช็คเสียงนะครับ test ยังไงก็ได้ อย่าให้มีการคลิกตรงนี้ครับ ไม่งั้นมันจะมีการหอนเกิดขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ